อ่ะเชิญไปเชิญไป
ครับขอบคุณครับ ไปเลย
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลยสิครับลงไปเลยเดี๋ยวพ่อตามไป นั่งลงดีๆเออครับ
อ๋อถอยไป อ๋อฮะฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ
สามจุดนะจุดแรกอยู่ด้านหน้าเวทีเลยเป็นพี่เหล่านะเสื้อสีเราจุดที่สองพี่เปาเสื้อสีเขียวๆนะคะเชียร์พี่เปาได้เลยแล้วก็จุดสุดท้ายดอกไม้อวกาศด้านขวามือของพี่เปานั่นเองสามารถใช้ในการเปิดก๊อกล้างตัวเองได้ So I would like to inform about the four party regulation first. Number one, please don't touch and get close to the foam machine and please don't ride or jump and the people too much close on the foam. Number two, please be aware the step exercise on the when you're getting in and out. And the last one, when you finish the activity to the normal pose, we have three stations right off the first station and in front of the stage, and another one in the upper side, and the last one on my right hand, flower tower. เฮ้เฮ้ กิจกรรมโฟมปาร์ตี้ของเรานะคะก็จัดเป็นช่วง school break ให้กับน้องๆนะคะตั้งแต่
อ๋อผมเล่นน้ำด้วยกันทุกคนดีกว่าครับดีกว่านะทุกคนดีกว่าครับทุกคน
ใกล้แล้วเด็กๆใกล้แล้วคลื่นจะมาแล้วอีก5 นาที
เล่นทุกคน โอ้โห โอ้โห น้องน้อง เด้อ ทุกคน โอ้ นี่ เอาไปเข้าไปเข้าไปมาเลยอีก7 นาทีครับ โอ้ยอย่าลงอย่าลงโอ้ยอย่าลงโอ้ยอย่าลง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 โอ้นี่พอนี่พอปุ๊บ เอาหมวกก่อนนะครับ เอาหมวก
มันต้องใส่มันต้องใส่มันต้องใส่
อันนั้นนะ
อ่า
ไม่ขึ้น
อ่ะขึ้นขึ้นนะ
แต่ว่าจะต้องเอาขึ้นให้มันแบบ
เนี่ย
ตื้นๆขึ้นได้
เกมนะทุกคนปุ๊บ
ให้ตื้น
ปุ๊บ มาเจ๊แล้วมา โอ้ โอ้ เจ๊แล้วโอ้อย่าล้มอย่าล้มโอ้มาอ่าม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 า มา มาแล้วมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน ทุกคนมาแล้วโอ้ยลมโอ้ยลมลม โอ้ยลม พอพอ นี่สุดยอดเลย
ตรงเขาลูกตรงเขาลูก
แล้ว โอ้ยโอ้ยอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
ไปไป
โอ้ยอย่าล้มอย่าล้ม โอ้ยอย่าล้มอย่าล้มโอ้ยอย่าล้มโอ้ยอย่าล้มอย่าล้ม ดันมา โอ้ยอย่าล้มอย่าล้มโอ้ยอย่าล้ม โอ้ยอย่าล้ม โอ้โห โอ้ยลมยลม โอ้ยลมยลม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอ้ยลม แล้ว
ตามเลยตามเร็วตามเร็วตามเร็ว อ่ะตามเร็วตามเร็ว ตามดิถ่ายได้นะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ เรียนเรียนกันโอ้ย โอ้ยลมยลมยลม ตามเลย มีความสุข
ไม่เสียงดังไม่เสียงดังไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำเสียงงั้นไม่เอา เจ